สวัสดีครับ วันนี้ช่างแกะมาเจอ FC อีกตามเคยนะครับ วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ <laughs> วันอาทิตย์ที่ 28 นะครับ วันนี้เป็นวันดีแห่งชาติเลยนะครับ เป็นวันประสูติของพระเจ้าอยู่หัวนะครับนะ ก็มีครับ มีการทำกิจกรรมกันหลายอย่างเลยครับนะ ก็ทั่วเลยครับทั่วไปทางกรุงเทพนี่ก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยครับ เห็น เปิดดูใน YouTube เมื่อกี้ไลฟ์สดของนะครับ ดาราต่างๆนะครับ แจกเงินนะครับ คุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับ คุณ เอกพันธ์เนี่ยครับ แจกแบงก์กันโอ้โหเข้าแถวยาวเหยียดเลยครับแหม เสียดายไม่ได้ไปนะฮะจะได้ไอ้ ธนบัตรที่ระลึกไว้เป็นนะฮะเป็น ไว้บ้างนะครับแต่วันนี้นะครับ ช่างแกะก็ถือวาระนี้นะครับ เอามีดมาขายนะครับ เอามีดมาลดราคาพิเศษนะครับนะ เนี่ยครับเป็นมีดการเกษตรนะครับนะ อันนี้เป็นมีดที่ผมทำไว้ขายนะครับ เป็นชุดเป็นชุดนะครับ แล้วมัน เหลือตกค้างนะครับ ไม่ใช่เหลือนะครับ มันเป็นมีดตัวอย่างนะครับนะ ที่เก็บไว้ เป็นแบบที่จะทำไอ้ขึ้นมาอีกนะครับ อย่างเงี้ยครับมีดอิโต้แก้วนามาเนี่ยครับนะก็เหลือไว้2เล่มนะครับ เพื่อเอาเป็น sample นะครับ <laughs> เป็นแบบนะครับอันนี้ก็เป็นมีดนะครับ อันนี้เป็นมีดหัวตัดนะครับ เป็นมีดหัวตัดนะครับ นี่ก็เป็น ไอ้พวกเนี้ยครับ มีดเหน็บมีดเหน็บเล็กนะฮะ อันนี้ก็หัวปลาไหลนะครับนะเป็นมีดตัวอย่างที่ผมเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น มีดชนเผ่านะครับนะมีดชนเผ่าเนี่ยขายดีมากเลยนะครับเนี่ยนะเหลืออยู่เล่มเดียวเป็นมีดตัวอย่างนะครับ เวลาเราจะให้ ทีมงานทำเพิ่มนะครับ เราก็เอาเนี่ยให้เขาแบบเอาแบบเนี้ยนะ20-30 เล่มก็ทำออกมานะครับ อันนี้เป็นมีดเหน็บนะครับ มีดเหน็บ อันนี้หนาไม่มากนะครับ อันนี้ประมาณ4 มิลนะครับกำลังเบามือเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นมีดแวงนะครับ เป็นมีดแวงสำหรับตัด นี่ครับ ตัดกิ่งไม้ใบหญ้าอะไรนะครับ ยาว13 นิ้วนะครับ อันนี้นะยาวกว่ามีดโต้เขาเรียกว่ามีดแวงครับนะ อันนี้เป็นไอ้ป๊อกนะครับไอ้ป๊อก <laughs> ไอ้ป๊อกไออีโต้เล็กนะครับน่ารักน่าใช้นะครับนะครับทุกอย่างนะครับ400 บาทนะครับผมขายเฉพาะวันนี้นะครับนะ เฉพาะวันนี้นะครับ ถ้าสั่งมาได้เลยครับคือวัน ไม่ใช่วันนี้ขายให้หมดไปนั่นแหละนะใครจะซื้อมาวันไหนก็ได้แต่ว่าวันนี้ผมลดราคาลงมาเหลือ400 บาทหมดแล้วหมดเลยนะครับนะหมดแล้วหมดเลยนะครับอันนี้ แบบว่ามีดตัวอย่างของช่างแกะนะครับนะ ไอเรื่องความทนทานนี่ก็ไม่ต้องกลัวนะครับผมรับประกันได้ทุกเล่มนะครับ เป็นมีดเหล็กแหนบนะครับอันนั้นนะส่วนมากจะเป็น แหนบรถเบนซ์นะครับอันนี้จะเป็นแหนบรถบรรทุกนะครับรถบรรทุกรถเบนซ์อันนี้ก็หายากนะครับอันนี้นะ เป็นมีดทรงแก้วหน้าม้านะครับนะ ทรงอีโต้แก้วหน้าม้า ใช้เนี่ยครับใช้ปอกมะพร้าวดีนะครับอันนี้นะปอกมะพร้าวแห้งปอกอันนี้นะครับใช้จิกนะฮะ อันนี้ นี่ใช้กับโรงงาน ผลิตอันนี้นะครับนะโรงงานมะพร้าวอะครับนะทำกะทิอะไรพวกนี้นะครับนะส่วนอันนี้ก็แปลกนะครับไม่มีใครทำมานะเป็นมีดทรงโบราณนะครับนะเป็นอีโต้ อันนี้นะครับ เป็นคมนะครับไม่ใช่ไม่คมนะครับเนี่ย สามารถใช้ เจาะใช้แทงหน่อม่วงหน่อไม้ได้นะคมมาถึงปลายเลยนะครับอันนี้นะ เนี่ยเมื่อก่อนผมขาย700 750นะครับ ตอนหลังลดลงมานะครับตอนนี้ลดลงมา เหลือเล่มเดียวนะเล่มเดียวเนี่ย หมดเล่มนี้นะครับ ให้เป็นแสนก็ไม่มีละนะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นมีดหัวปลาไหลนะครับนะช่วงนั้นขายดีมากนะครับอันเป็นทรงปลายแหลมนะครับนะอันนี้นะ ปลายแหลมใช้ไป เดินป่าได้นะครับอันนี้นะใช้ พวกนี้มีดชาวไอ้พวก เนี่ยครับ พวกชนเผ่านะครับนะใช้กันเดินป่านะครับนะเดินป่า ไอ้เนี่ยครับหาของป่าแล้วเขาก็ใช้แบบนี้นะครับนะ ส่วนอันนี้นี่ ทำขึ้นมาสำหรับสวนลำไยนะครับนะ เอาไว้ตัดแต่งกิ่งลำไยนะครับนะมันเป็นอีโต้ยาวนะครับขึ้นไป บนต้นแล้วก็ฟันนะฮะ บางทีโดนพายุนะครับโดนลมแรงๆกิ่งมันหักมันอะไรเนี่ยก็ต้องไปแต่งมันบ้างนะครับสวนลำไยนะครับนะบ้านโฮ่งลำพูนเนี่ย โอ้ซื้อไปเยอะนะครับนะก็เหลือแค่2เล่มนะครับ ส่วนอันนี้ก็อีโต้เล็กนะครับนะเหมาะสำหรับเนี่ยใช้ในครัวเรือนนะครับนะ ใช้ลาบนะครับใช้ลาบ ใช้ลาบใช้กกกระดูกนี่ได้หมดนะครับนะ ใช้ถากใช้ถางนะครับใช้ในครัวนะครับ หรือคนเฒ่าคนแก่นะครับนะที่ว่ากำลังไม่มากนะครับนะใช้ถากใช้ถางได้นะครับนะ ก็ เรียกว่ามีดไอ้ป๊อก <laughs> มีดไอ้ป๊อก ก็ขายตั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยขาย600 700ได้หมดนะครับนะช่วงหลังนี่เศรษฐกิจอย่างว่านะครับนะ ก็ แบ่งปันกันบ้างนะครับนะครับผมก็มีเท่านี้นะครับ13เล่มนะครับ เอาเลือกเอาตามเบอร์เลยนะครับหมดแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับนะ วันนี้วันพ่อโอกาสดีนะครับนะ ก็ผมก็เลยเอามา ลดราคาลงมาให้ FC ผมนะครับนะ ก็มีแค่13เล่มนะครับนะส่วนมีดเหน็บนะครับมีดเหน็บใหญ่นี่ก็มีอยู่นะครับแต่ไม่เอามาขายแบบนี้นะครับ มีดเหน็บใหญ่มีดอีโต้ใหญ่นี่ก็มีอยู่อันนี้เป็นมีดตัวอย่างที่ผมเก็บไว้นะครับนะ พอดีผมก็ไม่ได้ทำขึ้นมาอีกแล้วพวกนี้นะครับ แล้วก็ทีมงานก็จำได้ละจำแบบจำอะไรมันได้แล้วผมก็กดไว้ละกดแบบสเก็ตไว้เรียบร้อยหมดละก็ อย่าลืมนะครับ อยากได้ก็โทรมาเลยนะครับ 0899547220 นะครับ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไลน์ก็ 0863780810 ขอแจ้งข่าวหน่อยนะครับพรุ่งนี้ไปรษณีย์ปิดใช่ไหม
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ไม่ได้ส่งของนะครับนะ น่าจะส่งวันอังคารนะครับนะผมส่งแบบ EMS นะครับ EMS ครับผมก็ไม่ได้ส่งแบบ เอกชนนะครับส่งของหลวงนะครับนะ ก็วันนี้ขออำลาก่อนนะครับสวัสดีครับ